ลองนึกดูสิครับว่า ห้า รุ่นนั้นจาก Samsung จะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้างทุกคน ลองนึกดูแล้วไปดูพร้อมกันเลย รุ่นแรกกับ Galaxy A ศูนย์เจ็ด ครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท กับแรมสี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ กันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี ห้าสิบสี่ และน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus แล้วก็มาเป็นแบบอัตราค่า refresh rate แบบ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ในส่วนของชิปเซ็ตเนี่ยรุ่นนี้เป็นตัว Helio จี เก้าสิบเก้า เลย โดยสามารถเพิ่มความจุได้นะครับสูงถึง สอง เทราไบต์ ระบบปฏิบัติการเนี่ยรุ่นนี้เป็น Android สิบห้า นะครับ One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ กล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาที่ แปด ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านครับ อัดวิดีโอได้สูงสุดที่ Full เอช ดี หกสิบ Frame Rate Bluetooth เนี่ยเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ แล้วก็ Wi-Fi เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชัน ห้า เช่นเดียวกัน ชาร์จเร็วรุ่นนี้ครับให้มาอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเอง แบตเตอรี่เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สนใจรุ่นนี้เนี่ยกดได้ที่ตะกร้าเลยนะฮะสองครับ Galaxy A สามสิบหก ห้า จี รุ่นนี้ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย กว่าบาทนะฮะ กับแรมแปด แล้วก็ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และที่สำคัญเลยนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี หกสิบเจ็ด น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัม หน้าจอครับขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus แล้วก็ชนิดจอเนี่ยเป็น Super AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ครับตัวนี้เป็น Snapdragon หก Gen สาม มาพร้อมกับ One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็รุ่นนี้กล้องหน้าเนี่ย สิบสอง ล้าน กล้องหลังเนี่ย ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็กันสั่น โอ ไอ เอส ก็มีมาให้ด้วย เลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้าน มาโครอีก ห้า ล้าน อัดวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับ ด้านของ Wi-Fi รุ่นนี้รองรับเป็นเวอร์ชันห้า เช่นเดียวกันนะครับ Bluetooth เนี่ยเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ มาพร้อมกับชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ และก็แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สนใจรุ่นนี้ก็กดตะกร้าตำกันได้นะ รุ่นที่ สาม ครับ Galaxy A สิบเจ็ด ห้า จี กับราคา หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED นะครับ คมชัดสู้แสงเลยอ่ะขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยให้มาอยู่ที่ Full เอช ดี Plus น้ำหนักของรุ่นนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม แล้วก็รุ่นนี้ยังสามารถใส่ เอส ดี card ได้สูงถึง สอง เทราไบต์นะครับ มาพร้อมกับ One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ กับ Android สิบห้า กล้องหลังครับรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide อีก ห้า ล้าน มาโครอีก สอง ล้านครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้าน การอัดวิดีโอเนี่ยสามารถอัดสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ Frame Rate Bluetooth เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ Wi-Fi เนี่ยก็รองรับเป็นเวอร์ชัน ห้า เช่นเดียวกัน ความเร็วในการชาร์จเนี่ยก็รองรับเป็น ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สนใจรุ่นนี้ก็กดตะกร้ากันได้เลยนะ รุ่นถัดมาครับ Galaxy A ห้าหก ห้า จี รุ่นนี้ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งหมื่นหนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบ กว่าบาท โดยรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ น้ำหนักฮะรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม หน้าจอเนี่ยขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus แล้วก็ชนิดจอเนี่ยเป็น Super AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู เป็นตัว Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ มาพร้อมกับ One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ในส่วนของกล้องนะฮะรุ่นนี้กล้องหน้าให้มาอยู่ที่ สิบสอง ล้านครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยห้าสิบ ล้านพร้อม โอ ไอ เอส กันสั่น และเลนส์ Ultra Wide ที่อัปเกรดขึ้นมานะอยู่ที่ สิบสอง ล้าน มาโครอีก ห้า ล้าน อัด โฟร์ เค ได้นะครับ สามสิบ frame rate เนาะ บลูทูธครับรุ่นนี้รองรับเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ แล้วก็ Wi-Fi เนี่ยเป็นเวอร์ชัน ห้า มีเรื่องของชาร์จเร็วเนี่ย สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สนใจรุ่นนี้เนี่ยก็กดได้ที่ตะกร้าเลยนะ รุ่นสุดท้ายครับ Galaxy A ยี่สิบหก ห้า จี RAM แปด ROM สองห้าหก ในราคา แปดพันเก้าร้อย กว่าบาท กันน้ำครับรุ่นนี้เป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ น้ำหนักรุ่นนี้อยู่ที่ สองร้อย กรัม หน้าจอรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะฮะ ความละเอียด Full เอช ดี Plus ชนิดจอเนี่ยเป็น Super AMOLED นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซตรุ่นนี้เป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับ สามารถเพิ่ม เอส ดี card เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ สอง เทราไบต์ มาพร้อมกับ One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ กล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพร้อม โอ ไอ เอส กันสั่นนะครับ เลนส์ Ultra Wide เนี่ย แปด ล้าน และเลนส์ Macro สอง ล้าน สามารถอัดวิดีโอได้นะฮะ อยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate เช่นเดียวกัน แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็การชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเอง สนใจรุ่นนี้ก็ตามกันได้ที่ตะกร้านะครับ กดปุ๊บไปปั๊บเผื่อๆมีส่วนลดอะไรจาก YouTube YouTube ด้วยนะฮะทุกคน ขอบคุณมากเลยที่ติดตามที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่กับตีในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขนะครับ